สวัสดีค่ะ อีแต๋นอู่กิจเจริญยนต์การช่างนะคะ วันนี้เราพามารีวิว อีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นรุ่นบรรทุก 10-12 ตันนะคะ คันนี้ปลายทางเราไปส่งที่บ้านหนองซึกนะคะอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิเรานี่เองนะคะ ก็ไม่ไกลไม่ไกลนะคะ อยู่ใกล้ๆอู่นี่เองนะคะ ก็เดี๋ยวเราพามาชมกันนะคะ คันนี้ก็เป็นตัวท็อปอีกหนึ่งรุ่นนะคะ รุ่นยอดฮิตของเรา 15 10 10-12 ตันนะคะ เป็นเครื่อง Isuzu Turbo 3000 Inter นะคะ ระบบเครื่องยนต์เราก็ให้ดูด้วยตลอดแล้วเนาะ ก็มีอุ้มลมนะคะ ให้ทุกคันนะคะ หม้อน้ำต่างๆนะคะ ของใหม่อินเตอร์นะคะ ตัวปั่น power ของใหม่นะคะ กระป๋องพักน้ำเครื่องยนต์นะคะกรองแก้วกรองอากาศมีให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะเพิ่มเติมสเปคในส่วนของตัวช่วงล่างนะคะ ปกติเราจะใช้เป็นช่วงล่าง 115 นะคะ แต่คันนี้นะคะลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ เข้ามาเป็นช่วงล่าง Hino FC นะคะ เพราะว่าลูกค้าใช้แบกอ้อยนะคะ เป็นหลักนะคะ ก็นะคะนี่ก็จะเป็นคานหน้า Hino FC นะคะ แหนบเต้าใหม่ 7 เซนนะคะ หน้าก็เสริมให้นะคะนี่ คาน6น็อตนะคะ นี่ระบบเบรกจิฟฟี่นะคะพวงมาลัย power นี่เป็นยาเบรกจิฟฟี่นะคะ เบรกมือนะคะมีเกลมนะคะ แล้วก็เป็นเกไดชาร์จนะคะ เกความร้อนนะคะ แล้วก็เกน้ำมันให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ ตีปิดกล่องหลังให้แบบนี้เลยนะจ๊ะกว้างขวางนะคะ นั่งสบายแน่นอน อันนี้จะเป็นคันโยกดำนะคะพวงมาลัย power นะคะที่นั่งกว้างๆนะคะ เราไปดูส่วนอะไหล่ด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวถังเบรกจิฟฟี่นะคะ แล้วก็แถมแตรลมให้แบบนี้นะคะ สโลนะคะ เป็นสโลนิสสันนะคะ แล้วก็ใส่ลูกยางกันสั่นให้พร้อมนะคะคัสซีเป็นเหล็กรางหน้า 6 นะคะ ดามซับในให้เลยนะคะ ถังน้ำมัน 60 ลิตรนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรุ่นท็อปนะคะ ตัวท็อปเราจะใส่เป็นกระบอก dump 6 ตันนะคะ ที่ใช้ใส่กับรุ่นเดียวรุ่นบรรทุก 15-18 ตันนะคะ ที่เป็นรุ่นใหญ่นะคะ ส่วนระบบแหนบนะคะแหนบก็เป็นแหนบเต้าใหม่ 7 เซนนะคะ เราเสริมหนาพิเศษให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ ความหนาของแหนบจะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ ช่วงล่างนะคะ ลูกค้าเพิ่มจาก 115 เป็นช่วงล่าง F นะคะ อันนี้เพลาท้าย Hino FC นะคะ นี่เพลา FC นี่นะคะ Hino นี่นะคะยางหลังนะคะยังเป็นยาง 825 ขอบ 16 นะคะ สัดส่วนของกระบะบรรทุกนะคะ กว้างอยู่ที่2เมตร10นะคะ ยาว 4 เมตรนะคะ สูงเมตร60นะคะ สีสันลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเอาสีไหนแบบไหนนะคะ ชื่อนะคะเขียนเบอร์ต่างๆนะคะ ก็สามารถแจ้งได้นะคะ รูปภาพ paint อย่างนี้ก็แจ้งได้นะคะ ไฟท้าย LED นะคะ เป็นกระบะมีเนียมนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดฮิตของเรานะคะ ใครที่ใช้ขนอ้อยนะคะ ขนมันนะคะ อยากได้รุ่นกลางๆ ก็เสนอเป็นรุ่นนี้นะคะบรรทุก 10-12 ตันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ ยอดฮิตยอดนิยมของเรานะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ เบอร์โทรนะคะ 0934310679 99787 ค่ะ ก็ขอบพระคุณมากนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตรีวิวรุ่นไหนให้ชมกันก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ